สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเมย์อีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถที่รีวิวชัดทุกมุมพูดคุยทุกสไตล์การโดดเด่นของตัวรถนะคะ วันนี้น้องเมย์มาในรถรุ่น MAZDA สาม เครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซิน ปี สองพันสิบหก Skyactiv รุ่น SP Sport สี่ สูบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ออปชั่นทันสมัย สมรรถนะแข็งแกร่งแต่ประหยัดน้ำมัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เหมาะกับยุคดิจิตอลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้โดดเด่นและดีไซน์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลย ด้านหน้ามาด้วยกระจังหน้าห้าเหลี่ยมนะคะ ตกแต่งโครเมียมให้ดูสีสันสะดุดตามากขึ้น ไฟมาด้วยระบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะคะ มีไฟ แอล อี ดี Daytime นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไปที่ล้อกันบ้างค่ะ ล้อตัวนี้มาในขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ สองสองห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด แม็กดำ สิบ ก้านนะคะ กระจกเป็นพับปิดเปิดไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวจับเป็นโครเมียมนะคะ ให้ดูเด็ดโดดเด่นสะดุดตามากยิ่งขึ้นค่ะ มาในระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้นะคะมาในหน้าจอเรือนไมโซสปอร์ตนะคะ และมีจอ Active Driving Display นะคะ บอกระยะความเร็วค่ะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับมัลติมีเดียได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ และยังมีปุ่มอัจฉริยะนะคะ Commander ที่เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน เราก็สามารถปรับจอทัชสกรีนของเราได้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะยังมีระบบ Smart City Brake Support ด้วยนะคะ เพิ่มวิสัยทัศน์ในเวลากลางคืน เมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้ารถ รถจะหยุดอัตโนมัติทันทีค่ะ และมาพร้อมระบบ อาร์ วี เอ็ม ด้วยนะคะ ที่ตรวจจับรถจากด้านหลัง และส่งสัญญาณเตือนให้เราขับขี่ระมัดระวังยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่นะคะ มาพร้อมเบรก เอ บี เอส ค่ะ ตัวนี้มาด้วยเบาะหนังนะคะ ตัดด้ายสีแดง ทรงสปอร์ต เวลานั่งรู้สึกรัดกระชับ นั่งสบายค่ะ และเบาะหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารนั่งสบายนะคะ ที่สำคัญสามารถพับเบาะได้แยกอิสระซ้ายขวา หกสิบ สี่สิบ เพื่อการบรรจุของหรือว่าบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนะคะนั่งสบายนะคะ ไม่มีปัญหาต่อคนขายาว นั่งทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนค่ะ เรามาดูกันด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะตกแต่งด้วยครีบฉลามนะคะ เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็ไฟท้ายมาในระบบ แอล อี ดี นะคะส่องสว่างชัดเจนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MAZDA สาม Skyactiv ตัวนี้ที่น้องเมย์มานำเสนอในวันนี้ อาจจะตอบโจทย์หลายๆคนที่เป็นสาวก Mazda นะคะ ขอย้ำนะคะว่าเต็นท์เราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน ถ้าคุณเจอรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราจ่ายเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลาให้คุณทันทีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม จะได้เห็นข่าวสารก่อนใครได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ search คำว่ารถมือสองวิชิตทวียนตการ เข้าไปอัปเดตข้อมูลกันได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วคลิปหน้ามาพบกับน้องเมย์ได้ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ